สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเฉลิมศรีเจริญศิริกันนะคะ ในเรื่อง การบวกลบละคน จากที่ครูให้ทำแบบฝึกหัดไปเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็มาดูเพิ่มกันค่ะ จุดประสงค์เรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถ 1. หาผลลัพธ์การบวกลบละคน 2. แสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอน การหาผลลัพธ์การบวกลบละคน หาผลลัพธ์ ในวงเล็บ 24 ลบ 7 บวก 16 เท่ากับเท่าไหร่ เครื่องหมายตรงนี้ ขีดข้างหน้าและข้างหลัง ตรงนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์เนี่ยที่มีวงเล็บ แสดงว่าให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ลองดูนะคะ ในวงเล็บ 24 ลบ 7 บวกด้วย 16 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการทำก็คือ ให้หาในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ 24 ลบ 7 บวก 16 เท่ากับ 17 บวก 16 17 มาจากผลลัพธ์ของ 24 ลบ 7 นั่นเองค่ะ 24 ลบ 7 เท่ากับ 17 ก็เลยกลายเป็น 17 บวก 16 17 บวก 16 เท่ากับ 33 ดังนั้น 24 ลบ 7 บวก 16 จึงเท่ากับ 33 นั่นเองค่ะ หาผลลัพธ์ 24 ลบในวงเล็บ 7 บวก 16 เท่ากับเท่าไหร่ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ อย่าลืมนะ 24 ลบในวงเล็บ 7 บวก 16 ขั้นตอนแรก นักเรียนก็จะต้องหาในวงเล็บก่อนก็คือนำ7บวก16 ก่อนนั่นเองค่ะ เท่ากับ 23 24 ลบในวงเล็บ 7 บวก 16 จึงเท่ากับ 24 ลบ 23 ผลลัพธ์เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหาในวงเล็บก่อน 7 บวก 16 เท่ากับ 23 แล้วขั้นตอนที่ 2นำจำนวนที่เหลืออยู่ มาทำกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ตามที่กำหนดมาก็คือไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ทำไป อันนี้ก็เขาให้มาเป็นลบใช่ไหมคะ 24 ลบ 23 เท่ากับ 1 ดังนั้น 24 ลบในวงเล็บ 7 บวก 16 เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ การหาผลลัพธ์การบวกลบระคนนะคะ ให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วจึงหาผลลัพธ์สุดท้าย สถานการณ์การบวกและการลบ2ขั้นตอนนะคะ มีกิ๊บติดผม 20 อัน พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน 6 อัน สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์แรกก็คือ จะเหลือกิ๊บติดผม 20 ลบ 6 เท่ากับ 14 อัน สถานการณ์ที่ 2 วันเสาร์พ่อจะซื้อให้อีก 10 อัน ก็คือจะมีกิ๊บติดผมทั้งหมด 14 จากสถานการณ์ที่ 1 นะคะ บวกกับ 10 ก็คือสถานการณ์ที่ 2 เท่ากับ 24 จากประโยคนี้ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ มีกิ๊บติดผม 20 อัน พรุ่งนี้จะนำให้ไปให้เพื่อน 6 อัน วันเสาร์พ่อจะซื้อให้อีก 10 อัน จะมีกิ๊บติดผมทั้งหมดกี่อัน ตรงนี้ใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนเป็นในวงเล็บ 20 ลบ 6 บวก 10 เท่ากับ เครื่องหมาย ช่องสี่เหลี่ยม แต่อันนี้เขาให้คำตอบมาแล้วเด็กๆก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าในวงเล็บ 20 ลบ 6 บวก 10 เท่ากับ 24 นั่นเองค่ะ สถานการณ์ต่อไปนะคะ มีกิ๊บติดผม 20 อัน วันนี้ซื้อมาเพิ่ม 10 อัน สถานการณ์ที่ 1 นะคะ มีกิ๊บติดผม 20 อัน บวก 10 ก็คือซื้อมาเพิ่มใช่ไหมคะ เท่ากับ 30 อัน สถานการณ์ที่ 2 พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน 6 อัน ก็คือจะเหลือกิ๊บติดผม 30 ลบ 6 เท่ากับ 24 อัน มีกิ๊บติดผมจากโจทย์ข้อนี้ มีกิ๊บติดผม 20 อัน วันนี้ซื้อมาเพิ่มอีก 10 อัน พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน 6 อัน จะเหลือกิ๊บติดผมจากที่เราหาคำตอบมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ทั้งหมด 24 อัน เวลาเราทำเราก็ต้องหาคำตอบหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์นี้ก็จะเขียนเป็นในวงเล็บ 20 บวก 10 ลบด้วย 6 เท่ากับ 24 การใส่วงเล็บนะคะในประโยคสัญลักษณ์แสดงว่าให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน สถานการณ์ต่อไปนะคะ มีเงิน 20 บาทซื้อน้ำ 5 บาท เหลือเงิน เราหาคำตอบสถานการณ์แรกก่อนนะคะ 20 ลบ 5 เท่ากับ 15 บาท ก็คือเหลือเงิน 15 บาทนั่นเอง สถานการณ์ที่ 2 ซื้อลูกชิ้นปิ้ง 10 บาท เหลือเงิน 15 จากเดิมเมื่อกี้นะคะ ลบ 10 เท่ากับ 5 บาท ขั้นตอนที่ 1 หาสถานการณ์ที่ 1 ก่อน หาผลลัพธ์สถานการณ์ที่ 1 ก่อน ขั้นตอนที่ 2 หาผลลัพธ์สถานการณ์ที่ 2 แล้วก็จะได้คำตอบทั้งหมด จากโจทย์มีเงิน 20 บาท ซื้อน้ำ 5 บาท ซื้อลูกชิ้นปิ้ง 10 บาท เหลือเงิน 5 บาท ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็นในวงเล็บ 20 ลบ 5 และลบด้วย 10 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจากสถานการณ์นะคะ ดูตัวอย่างก่อนค่ะ ร้านค้ามีลูกปิงปอง 50 ลูก ขุนซื้อลูกปิงปอง 10 ลูก ร้านค้าสั่งมาเพิ่มอีก 40 ลูก ร้านค้ามีลูกปิงปองทั้งหมด กี่ลูก เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ จากสถานการณ์นี้จากโจทย์นี้นะคะ เป็นในวงเล็บ 50 ก็คือร้านค้ามีลูกปิงปอง 50 ลูก ลบกับ 10 ก็คือมาจากข้อความที่ว่าขุนซื้อลูกปิงปอง 10 ลูก แล้วก็ปิดวงเล็บก่อนนะคะ ร้านค้าสั่งมาเพิ่มอีก 40 ลูกก็จะกลายเป็นบวก จาก แล้วก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้ว่า ในวงเล็บ 50 ลบ 10 บวก 40 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ มาข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆจดไปเลยนะคะ ในตู้มีหนังสือ 30 เล่ม ซื้อมาเพิ่มอีก 12 เล่ม ให้เพื่อนยืมไปอ่าน 8 เล่ม เหลือหนังสือในตู้ 34 เล่ม อันนี้เด็กๆไม่ต้องหาคำตอบนะคะ ข้อ 1 นะ นักเรียนไม่ต้องหาคำตอบนะคะ เด็กๆเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์นะ ข้อ 1 นี้ครูให้คำตอบมาแล้วในโจทย์นะคะ เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ คุณครูจะตรวจว่าเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ใส่วงเล็บไว้ตรงไหนใส่เครื่องหมายบวกหรือลบมาถูกต้องหรือเปล่านั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ แก้วตามีเงินอยู่ 150 บาท ซื้อหนังสือ 80 บาท ซื้อสมุด 30 บาท แก้วตาเหลือเงิน 40 บาท ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันค่ะ คุณครูให้คำตอบมาแล้วไม่ต้องหาคำตอบ คุณครูต้องการตรวจแค่ประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนจะใส่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวก พิจารณาจากโจทย์นะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมานั่นเองค่ะ ข้อ 3 บุ๋มเลี้ยงปลาทอง 42 ตัว เลี้ยงปลานีออน 35 ตัว ขายปลาทองและปลานีออนไป 15 ตัว บุ๋มเหลือปลาทั้งหมดกี่ตัว ข้อที่ 3 คุณครูต้องการทั้งประโยคสัญลักษณ์ และต้องการคำตอบด้วยนะคะ บุ๋มเหลือปลาทั้งหมดกี่ตัวเขียนมาให้คุณครูนะคะ เป็นตัวเลขนะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบ ขั้นตอนที่ 1 หาในวงเล็บก่อน แล้วค่อยไปทำขั้นตอนที่ 2 ได้คำตอบมาแล้วค่อยมาเขียนตอบตรงนี้นะคะ ข้อที่ 4 พ่อค้ามีน้ำเขียว 20 ขวด มีน้ำแดงมากกว่าน้ำเขียว 10 ขวด มีน้ำส้มน้อยกว่าน้ำแดง 5 ขวด พ่อค้ามีน้ำส้มกี่ขวด ต้องการประโยคสัญลักษณ์นะคะ และก็คำตอบว่าพ่อค้ามีน้ำส้มกี่ขวด จะทำการบวกลบหรืออะไรดีนะ ก่อนหลังขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ถึงจะได้คำตอบว่าพ่อค้ามีน้ำส้มกี่ขวด ครูเขียนแผนผังให้ดูด้วยนะ น้ำเขียวมี 20 น้ำแดงมี 10มีมากกว่าน้ำเขียวอยู่ 10เลยไปเห็นไหมคะ น้ำส้มมีน้อยกว่าน้ำแดง 5 ขวด นี่คุณครูวาดให้ดูแล้ว แต่เด็กๆ เขียนประโยคสัญลักษณ์มาให้ถูกต้อง เขียนคำตอบมาให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้าย จีน่ามีดินสอสี 5 แท่ง พี่ชายให้ 10 แท่ง พ่อให้ 24 แท่ง จีน่ามีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์มาให้ถูกต้องนะ จะใส่วงเล็บตรงไหน และก็เขียนคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าจีน่ามีดินสอทั้งหมดจุดๆแท่งนั่นเองค่ะทำเสร็จครบ 5 ข้อถ่ายรูปส่งคุณครูที่ไลน์ส่วนตัวนะคะสรุปเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการบวกและการลบ2ขั้นตอน สามารถเขียนแสดงได้ด้วยประโยคสัญลักษณ์ โดยใช้วงเล็บเพื่อระบุว่าต้องหาผลบวกหรือผลลบของสองจำนวนใดก่อน การแก้โจทย์ปัญหา การบวกและการลบ2ขั้นตอนทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผน แก้ปัญหา วางแผนแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ เขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ และก็หาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์ สำหรับวันนี้เรื่องของการบวกลบละคน ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ การบวกหรือลบที่มันปนๆกันอยู่เด็กๆจะแก้ปัญหา จะรู้ว่ามันจะบวกหรือมันจะลบ หรือมันจะลบ หรือมันจะบวก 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 หรือมันจะลบ จะลบ ก็ดูจาก พิจารณาจาก โจทย์นั่นเองค่ะ อ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อน แล้วก็วางแผนโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบ นะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ คุณครูรอตรวจและก็ให้คะแนนเด็กๆอยู่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ